สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ 4 นะครับใน Playlist ระบบเบิกจ่ายวัสดุสำนักงานอย่างง่ายด้วย Google Sheet นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP ที่ 1 2 3 นะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ผมได้พาสร้างตารางสต็อกนะครับ ตารางบุคลากรนะครับ แล้วก็แบบฟอร์มการขอเบิกวัสดุ แล้วก็ในส่วนของการเก็บประวัติการเบิกไว้แล้วนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ดูใน EP ที่ผ่านมานะครับ สามารถย้อนกลับไปดูก่อนได้นะครับ สำหรับใน EP นี้นะครับ ผมจะมาพาทำแบบฟอร์ม ในการเพิ่มนะครับวัสดุเข้าไปในสต็อกนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ซึ่งในขั้นตอนในส่วนของEP นี้เนี่ยนะครับ ท่านจะต้องมีหน้าแบบฟอร์มนี้ก่อน ก็คือมีแบบฟอร์มขอเบิกวัสดุก่อนนะครับ เพราะมันจะง่ายนะครับ เพราะในขั้นตอนนี้นะครับผมจะพาท่านคลิกขวา ทำสำเนาเลยนะครับทำสำเนาในที่นี้ก็คือผมจะทำสำเนาในการ แก้ไขฟอร์มนิดหน่อยนะครับ แล้วก็แก้โค้ดนิดเดียวนะครับ มันก็จะสามารถเพิ่มวัสดุเข้าไปในสต็อกได้เลยนะครับ วิธีการก็คือเดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนชื่อชีตตรงนี้นิดนึงนะครับ เป็น จาก form request นะครับ เป็น form receive นะฮะ จาก form request นะครับ เป็น form receive R E C E I V E นะครับตามนี้ได้เลยนะครับ จากเดิมเนี่ยเป็นคำว่า form request ใช่ไหมครับ แล้วก็ผมจะทำสำเนามา แล้วก็เปลี่ยนชื่อชีตนะครับ ให้เป็น form receive แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ แก้ไขแบบฟอร์มสักนิดหนึ่งนะครับ จากแบบฟอร์มขอเบิกเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบฟอร์ม เพิ่มวัสดุละกันนะครับใช้เป็นคำนี้ละกันเนาะ แบบฟอร์มเพิ่มวัสดุนะครับ เปลี่ยนสีนิดนึงมันจะได้ดูแตกต่างจากอันเดิมนะครับแบบฟอร์มเพิ่มวัสดุ สีตรงนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นสีนี้ นะครับ มันจะได้ไม่ซ้ำกันกับ แบบฟอร์มขอเบิกนะครับ เปลี่ยนสีนิดนึงชึบ โอเค แล้วก็ตัวบันทึกข้อมูลตัวนี้ผมก็จะ ขอเปลี่ยนสีมันด้วยนะครับ จากเดิมเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ ผมจะขอเปลี่ยนเป็นสีส้มอย่างนี้แล้วกัน นะครับ อ๋อใหญ่เบ้อเริ่มเลย โอเค เรามี2ฟอร์มนะครับ เป็นฟอร์มขอเบิกนะฮะกับฟอร์มขอเพิ่มนะครับเป็นฟอร์มเพิ่มวัสดุเนาะ ทีนี้นะครับจุดที่จะต้องดำเนินการแก้ไขอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ ไปที่เมนูส่วนขยายครับ แล้วก็ไปที่ Apps Script นะครับ จากนั้นนะครับไปดูที่ไฟล์ Google Doc ที่ผมแชร์ให้นะครับ มันจะมีโค้ดที่ชื่อว่า Record Receive อยู่ ให้ไปดูที่แท็บ Record Receive นะครับ จากนั้นนะฮะให้ท่านกด Ctrl A Ctrl C นะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้า Apps Script ของเรานะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลย จะเจอ บรรทัดเปล่าๆอยู่นะครับ ให้ท่านเลือกมาสักหนึ่งบรรทัดบรรทัดไหนก็ได้ที่เป็นบรรทัดเปล่าๆว่างเปล่านะฮะแต่ต้องอยู่ด้านนอกวงเล็บอันสุดท้ายนะครับ อยู่ข้างนอกนะ เสร็จแล้วกด Ctrl V ได้เลยนะครับ จากนั้นก็กด Ctrl S เพื่อ save นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ save เรียบร้อย ก็ปิดหน้านี้ได้เลย นะครับ ทีนี้ปุ่มบันทึกข้อมูลนะครับ เมื่อกี้นี้เนี่ยเรากำหนดสคริปต์ให้เขาเนี่ยเป็น record request ถูกไหมครับ ทีนี้ผมจะขอเปลี่ยนจาก record request เป็น record receive เหมือนกันนะครับ เป็น record receive R E C E I V E อ่ะโอเค กดตกลงไป นะครับ ถ้าเกิดว่าผม เลือกรายการวัสดุเนาะเป็นปากกาน้ำเงินนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันคงเหลืออยู่ 10 ด้ามนะครับ ผมลืมเปลี่ยนตรงนี้นะจำนวนที่เบิกเนี่ยผมขอเปลี่ยนเป็นจำนวนที่เพิ่มนะครับ จำนวนที่เพิ่มเนาะ ผมจะเพิ่มเป็น เพิ่มไปในสต็อก 50 ด้ามแล้วกันนะครับ พอเพิ่มไปในสต็อกไป 50 ด้าม ผมกดบันทึกข้อมูลไป ชึบ นะครับ สคริปต์ก็จะถูกดำเนินการนะครับ บันทึกรับของเข้าเรียบร้อย กดตกลงปุ๊บ นะครับ ฟอร์มก็จะถูกเคลียร์ไปนะฮะ ในส่วนของตาราง history เนี่ย มันก็จะมีประเภทเพิ่มเข้ามาอย่างหนึ่งก็คือเป็นคำว่ารับเข้านะครับ แล้วก็ชื่อผู้ทำรายการเป็นนายขอไข่ในเล้านะฮะเพิ่มปากกาน้ำเงินมา 50 ด้าม คงเหลือหลังปรับแล้วกลายเป็น 60 นะครับ ในชีตสต็อกของเราก็จะกลายเป็นปกติเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แค่นี้เองครับ ไม่ยากมากนะครับ ในส่วนของแบบฟอร์มเพิ่มวัสดุ เพราะว่าเรามีตัวแบบฟอร์มที่เป็นแบบฟอร์มการเบิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาปรับนิดหน่อยนะฮะก็สามารถใช้งานเป็นแบบฟอร์มในการเพิ่มวัสดุเข้าไปในสต็อกได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใน EP นี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใน EP หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาพาทำตัวรายงานการเบิกวัสดุนะครับ ซึ่ง อาจจะอยู่ในลักษณะของตารางนะครับ สามารถค้นหาได้ สามารถกรองข้อมูลได้นะครับ แล้วก็มีกราฟนะฮะให้เราสามารถมองดูได้อย่างสวยงามนะครับ ใน EP หน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับในคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการนำไฟล์สำเร็จนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งทำตามแล้วนะครับ ก็สามารถกรอกแบบฟอร์มสนับสนุนนะครับ เพื่อขอรับไฟล์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เมื่อท่านแจ้งข้อมูลมาแล้วนะครับ ผมก็จะทำการส่งไฟล์นี้นะครับ ให้กับท่านทางอีเมลนะครับ ที่ท่านกรอกไว้ในแบบฟอร์มของผมใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ